สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม 2567 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคม 2567 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงคือนิติกรสวนน้ำทันคีรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยสทแมนนครระยองนะครับพิกัด 112 ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดาพิกัด 112 ปอนด์นะครับคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือโปเยแอสสันปะตองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสิทธินายกทวิปตพงศ์นะครับพิกัด 120 ปอนด์นะครับและคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเดโชปอบริลักษ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโฟกัสแอสสันปะตองนะครับพิกัด 130 ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทย5ยกนะครับสมัครวันนี้150 บาทนะครับดูได้4อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับเป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2567 นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับและสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบปูนเสือรอบ 8 คนสุดท้ายสาย B ให้ลุ้นกัน 2 คู่นะครับและอีกคู่หนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็น่าจะเป็นคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันแชมป์รุ่มซุปเปอร์เฟเธอร์เวท130 ปอนด์มาที่ช่อง7สีด้วยนะครับสัปดาห์นี้นะครับคู่มวยน่าติดตามกันทุกคู่เลยนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1นี้เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 นะครับสาย B รอบ 8 คนสุดท้ายนะครับนัดแรกนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงคือนิติกรสนามทานคีรีหรือว่าปอเพชรศิริส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยสอทอแมนนครระยองนะครับหรือว่าสจแดนระยองนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็น้องบูมใต้เพชรบุรีนะครับพิกัด112 ปอนด์ครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับนิติกรเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับวัย 16 ปีนะครับมวยรอบปูนเสือเข้าสู่มวยรอบปูนเสือรอบ 8 คนสุดท้ายก็จะมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย FA Group นะครับมีทางด้านสิเรียมบุญธรรมเรืองยวีนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีทางด้านกำนันเจรพงษ์นุ่นนะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกคมนะครับฟอร์มสดเลยนะครับ7ไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนิติกรนะครับก็มีชนะคะแนนเพชรตะวันเพชรจินดานะครับที่เวทีช่อง 74นะครับหลังจากนั้นเข้าสู่มวยรอบนัดแรกนะครับชนะน็อกยกที่3โลโบคอปบิวเจซีหรือว่าออุดรนะครับที่เวทีช่อง 74นะครับนัดที่2มวยรอบปูนเสือนะครับชนะคะแนนเพชรตะวันเพชรจินดาที่เวทีช่อง 74นะครับ3ฟอร์มล่าสุดชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับแล้วก็เข้ามาสู่รอบ8คนสุดท้ายของมวยรอบปูนเสือในฐานะแชมป์กลุ่มดีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยเป็นนักชกจากจังหวัดระยองนะครับวัย18ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ EVO 360นะครับเทพประสิทธิ์พัทยานะครับมีทางด้านสจแดนสทแมนให้การสนับสนุนนะครับมีทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณลูกนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายเช่นเดียวกันนะครับฝีมือครบเครื่องดัดสัตว์แข้งซ้ายแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดไม่แพ้กันเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ก็6ไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมี ชนะฉลามเงินสิงห์มาวินที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับเข้าสู่มวยรอบนัดแรกนะครับชนะคะแนนโรเล็กวอลปัญญาไวที่เวทีช่อง7นะครับมวยรอบปูนเสือนัดที่2นะครับก็ชนะคะแนนฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับที่เวทีช่อง74นะครับวันนั้นศิลาเงินนะครับได้นับ8ในยกที่2ก่อนนะครับแล้วก็ประคองเกมเอาชนะคะแนนทางด้านฉลามเงินไปได้นะครับซึ่งต้องบอกว่านับนั้นเป็นนับปัญหาด้วยนะครับบางท่านเซียนมวยบางท่านคิดว่ายังไม่น่านับด้วยซ้ำนะครับก็เท่ากับว่านับปัญหานะครับสุดท้ายก็เป็นทางด้านศิลาชัยที่ประคองเกมเอาชนะฉลามเงินมาได้นะครับแล้วก็เดินหน้าเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายในฐานะอันดับ1ของกลุ่ม B นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นี่ชนะรวดมาทั้ง3ไฟเลยนะครับต้องบอกว่า6ทางด้านฝ่ายแดง7ไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่6ไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับพบกันถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับต้องบอกว่าถูกคาดหมายให้เป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ปูนเสือครั้งนี้ทั้งคู่เลยนะครับตัวเต็งพบกับตัวเต็งเลยนะครับคู่ขี้สูสีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับสถิติการชกมวยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชก50ส่วนฝ่ายน้ำเงินชก90นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะชกมวยมาก่อนนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง56ทางด้านฝ่ายน้ำเงิน55ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงจะหนักดูกว่าหนักกว่านิดหน่อยนะครับแต่ถ้าสรีระส่วนสูงนะครับทางด้านฝ่ายแดงสูง 172ส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง169นะครับฝ่ายแดงจะดูสูงกว่าลอยกว่านิดหน่อยนะครับประมาณ 3-4 เซนนะครับคู่นี้คู่ขี้สูสีแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นตัวเต็งพบกับตัวเต็งนะครับน่าจะต้องวัดกันถึงชิงดำในยกสุดท้ายยกที่ 5 เลยนะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิติกรสนามฐานคีรีนะครับใหญ่ยาวกว่าฟอร์มนี่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะชกมาก่อนนะครับแต่ทางด้านฝ่ายแดงจะได้เปรียบสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่าดูว่าอาวุธยาวน่าจะถึงก่อนนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็น่าจะหนักกว่าประมาณนิดหน่อยนะครับหนักกว่านิดหน่อยด้วยนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิติกรสนามทานคีรีวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างศิลาชัยสทแมนนครระยองไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกรอบบุญเสือรอบ8คนสุดท้ายสาย B ได้สำเร็จนะครับคู่ที่1นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีครับ มาถึงคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นรอบบุญเสือครั้งที่ 13 สาย B รอบ 8 คนสุดท้ายอีก 1 คู่นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงคือยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยนะครับหรือว่ายอดมวยเยี่ยมยุทธมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับพิกัดก็คือ112 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดนาทีเป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยวัย 16 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พดุงชัยมวยไทยยิมนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับมีคุณพดุงชัยพันนุมาหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับหมามืดมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 13 นี่เลยนะครับรอบแรกนี่อยู่นอกสายตานะครับไม่ได้อยู่ใน คาดหมายให้เป็นตัวเต็งเลยนะครับก็สามารถทะลุเข้าผ่านเข้ามาถึงรอบ 8 คนสุดท้ายถือว่าเป็นม้ามืดสำหรับมวยรอบครั้งนี้เลยนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ชนะคะแนนสิทธิ์ลักปอไผ่แดงที่เวทีช่อง7นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเป็กปตททองทวีที่เวทีช่อง7ล่าสุดนะครับพลิกชนะคะแนนนิวปกรณ์สอโชคมีชัยที่เวทีช่อง7นะครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่ม 4 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันนี้เป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีนะครับวัย 17 ปีนะครับเดิมทีก็จะฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรจินดาที่จังหวัดลพบุรีนะครับก็มีทางด้านพันเอกพิเศษนะครับศักดาเพชรจินดาเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็ไปฝากปล้ำฝากซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกลุ่มพกันที่จังหวัดสระบุรีด้วยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยซ้ายเพชรเครื่องสูงยาวนะครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับเตะหนักต่อยแรงวงในขวางหน้าคำแทงรุนแรงนะครับหมัดศอกคมฝีมือฝีไม้ลายมือนี่ถือว่าดีเลยนะครับเป็นนักมวยที่ฝีไม้ลายมือดีเลยนะครับแต่ว่าแรงปลายไม่ค่อยดีนะครับสังเกตได้จาก 2-3 ไฟหลังที่ผ่านมานะครับปลายนี่มียุบมีย่นมีแผ่วให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือนี่ถือว่าเป็นนักมวยฝีไม้ลายมือดีคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็รูปร่างดีด้วยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็มีชนะนอกยกที่1นะครับเจริญดวงบุรณามวยไทยที่เวทีช่อง7-4นะครับวันนั้นเตะก้านคอนอกไปในยกที่1แบบเด็ดขาดเลยนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนนิติกรสนามทางคีรีที่เวทีช่อง7นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้าน1สยามสอเดชพันธ์ที่เวทีช่อง7นะครับต้นๆนี่นำไปก่อนเยอะเลยนะครับแต่ว่ายก5รับเยอะไปหน่อยนะครับทำท่าจะพลิกแซงเหมือนกันนะครับทางด้าน1สยามนะครับแต่ว่ากรรมการยังไม่ให้ผ่านนะครับก็ต้องบอกว่าวันนั้น เบียดเอาชนะคะแนน1สยามสเดชพันธ์ไปได้แบบหืดจับเลยนะครับต้นๆนำไปก่อนเยอะแต่ว่าไปปลายแผ่วนะครับโดนเกือบแซงนะครับทางด้าน1สยามเกือบแซงนะครับ3ไฟหลังสุดนี้ก็ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1นะครับแล้วก็เข้าสู่มวยรอบ8คนสุดท้ายนะครับครั้งที่23นะครับในฐานะอันดับ2ของกลุ่ม D นะครับคู่นี้เข้ามาอันดับที่2ด้วยกันทั้งคู่นะครับสรีระส่วนสูงฝ่ายแดงสูง165ฝ่ายน้ำเงินสูง171นะครับฝ่ายน้ำเงินจะสูงกว่าลอยกว่านะครับสถิติการชกมวยนะครับฝ่ายแดงชก50ฝ่ายน้ำเงินชก60นะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดง53น้ำเงิน54น้ำหนักปล่อยๆก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูหนักกว่านะครับและที่สำคัญกระดูกมวยชื่อมวยที่เวทีเมืองกรุงทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะมาก่อนด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องหัวจิตหัวใจทางด้านฝ่ายแดงไม่เป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับคู่นี้ต้นๆก็ยังเชื่อว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับจังหวะฝีมือฝีไม้ลายมือดูดีกว่านะครับสรีระส่วนสูงก็ได้เปรียบด้วยเป็นมวยรูปร่างดีนะครับต้นๆน่าจะชิงทำแล้วก็ออกนำไปก่อนเหมือนทุกไฟที่ผ่านมานะครับต้นๆนำไปก่อนนะครับผมก็ยังชอบต้นๆก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับจังหวะฝีไม้ลายมือหลักเหลี่ยมมวยดีนะครับรูปร่างก็ดูดีด้วยนะครับต้นๆน่าจะใช้จังหวะฝีมือนะครับชิงทำออกนำไปก่อนนะครับออกนำไปก่อนเท่าก่อนก็น่าจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าน่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนได้ด้วยนะครับแต่ถ้ามีราคานะครับแนะนำให้บางทุนด้วยนะครับเพราะว่า 2-3 ไฟที่ผ่านมาต้นๆนำคู่ต่อสู้ไปก่อนทุกไฟไปปลายนี่มีแผ่วมีแกว่งมียุบให้เห็นไปปลายทุกไฟเลยนะครับแต่บางไฟก็ยังประคองเกมเอาชนะไปได้นะครับเพราะว่าต้นๆทำไว้เยอะนะครับไฟนี้ก็ยังเชื่อว่าต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับเข้าก่อนนะครับเข้าก่อนน่าจะดูได้เปรียบนะครับแต่ถ้ามีราคาแนะนำให้บางทุนนะครับเพราะไปปลายไม่ค่อยดีนะครับแต่วันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดารูปร่างดีกว่านะครับสถิติการชกมวยก็ชกมาเยอะกว่ากระดูกที่เมืองกรุงก็ดูดีกว่านะครับต้นๆนำไปก่อนไปปลายประคองตัวดีๆนะครับน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกได้สำเร็จนะครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดาครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือโปเยแอสสันปะตองนะครับหรือว่าวอสันใต้ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสิทธินายกทวิปตะพงหรือว่าศักดิ์บุรีรัมย์นะครับหรือว่าสอเพชรอุดรนะครับพิกัดก็คือ120ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับโบเยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่วัย 25 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่วอสันใต้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีเซแอสสันป่าตองนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับอาวุธหนักแรงวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งฟอร์มสดเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีชนะนอกยกที่3สิริโชคสอพงษ์อมรนะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสที่จังหวัดพะเยานะครับศึกมวยไทยและยาสู่วิถีถิ่นไทยนะครับ ล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปพงศ์ที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มล่าสุดนี้สดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับแล้วก็เป็นการชนะน็อกไปถึง2ไฟเลยนะครับนั่นหมายความว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นประเภทอาวุธหนักแรงรุ่นนับรุ่นน็อกต้นๆอันตรายอีกคนหนึ่งเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นนี้เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับวัย 27 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์มีอาจารย์ฉลองศักดิ์สอธนิกุลนะครับเป็นคนดูแลเจ๊หน่อยวันอิดาถนัดขาผู้จัดการนะครับแล้วก็มีนายกทวีปแสงกระจ่างนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวารุนแรงวงในไล่แขนนะครับของคอ ฟัดตัดบัตตีเนี่ยแน่นแข็งแกร่งมาศอกคมเก๋ากระดูกดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี่ฟอร์มเป็นรองนะครับมีแพ้คะแนนเพชรประภาสโสภิตในศึกวันลุมพินีนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่2นะครับเพชรสองวานสสมานกาเมนที่เวทีช่อง7 4 3ฟอร์มหลังสุดนี่แพ้2แล้วก็ชนะ1นะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดท้ายทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับสรีระส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูง165ฝ่ายน้ำเงินสูง163นะครับสถิติการชกมวยนะครับฝ่ายแดงชก70ฝ่ายน้ำเงินชกมาเป็น100นะครับฝ่ายน้ำเงินชกเยอะกว่านะครับกระดูกชกมวยมาก่อนนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับฝ่ายแดง60ฝ่ายน้ำเงิน59ถึง60นะครับก็น้ำหนักปล่อยๆก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับสถิติการชกมวยดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะชกมาเยอะกว่าถึงแม้ว่าดูว่าฟอร์มจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีแพ้คะแนนเพชรละพานะครับชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับแพ้น็อกเพชรสองวานถึงแม้ว่าจะฟอร์มไม่ดีฟอร์มเป็นรองนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแต่ว่าผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับวันนี้ต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายนะครับผมดูว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็น่าจะทำได้ดีกว่าโดยเฉพาะเข่าในนะครับดูว่าทำได้ดีกว่านะครับทำต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นนายกสิทธานายกทวีปตะพงศ์นะครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์ครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการแล้วก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งคู่นะครับเพราะว่าเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ130 ปอนด์เวทีช่อง74นะครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเจ้าของแชมป์ก็คือเดโชปอบริลักษ์นะครับหรือว่าเดโชเล็กปอบริลักษ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงนะครับโฟกัสเอสสันปาตองนะครับหรือว่าสอรักชาติหรือว่าสิทธิทหารเอกครับพิกัด130 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเดโชนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาวัย 21 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเสนึงสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์คชชาสุวรรณนะครับเป็นคนดูแลมีนายกแบนนะครับนายกประสงค์บริลักษ์นะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับเป็นมวยเข่าทรงแข็งแรงนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็มีแพ้คะแนนสมรักน้อยมวยเด็ด789ที่เวทีช่อง74นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนโฟกัสแอสสันปาตองที่เวทีช่อง74นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ 130 ปอนด์เวทีช่อง7-4ด้วยนะครับแชมป์เดิมก็จะเป็นของทางด้านโฟกัสก็ผู้ท้าชิงในวันนี้แหละนะครับทางด้านเดโชนี่สามารถเอาชนะโฟกัสแล้วก็กระชากแชมป์มาจากโฟกัสได้สำเร็จนะครับล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเดโชก็เสมอกับเพชรวิชัยวจักรวุฒินะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นเดโชไปเข้าเวรแทนทางด้านเพชรวันชัยวสังประภัยด้วยนะครับการเตรียมตัวเป็นรองนะครับแต่ว่าสามารถเสมอกับเพชรวิชัยวจักรวุฒิมาได้นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็แพ้1ชนะ1แล้วก็เสมอ1นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโฟกัสเป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่วัย 20 ปีนะครับเดิมทีจะฟิตซ้อมอยู่ที่แอสสันป่าตองนะครับมีทางด้านเสี่ยแอสสันป่าตองนะครับเป็นผู้จัดการให้การสนับสนุนนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้นะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีคุณพ่อนะครับทหารเอกชุมแพทัวร์เป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีเสแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเนื่องจากว่ามาซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านโฟกัสนี่เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีไล่แขนปั้มตีรุนแรงนะครับหมัดศอกคมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินโฟกัสนะครับมีชนะน็อกยกที่3เพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาตีนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับในศึกมวยไทยรักยาสู่วิถีถิ่นไทยนะครับวันนั้นชนะแตกไปนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเดโชปอบรีลักษ์ที่เวทีช่อง74นะครับวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์ของทางด้านโฟกัสด้วยนะครับแพ้ให้กับเดโชแล้วก็เสียแชมป์ให้กับเดโชนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่2ช่างทองเอ็มยุเด่นนะครับที่จังหวัดพะเยานะครับในศึกมวยไทยรักยาสู่วิถีถิ่นไทย3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2สะดุดแพ้1นะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้พลิกสถิตินี่เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับ3ธันวาคมปี66นะครับปลายปีที่ผ่านมานะครับวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์นะครับวันนั้นโฟกัสฝ่ายน้ำเงินในวันนี้นะครับเป็นแชมป์อยู่นะครับ ชกกับทางด้านเดโชแล้วก็แพ้เดโชนะครับเสียแชมป์ให้กับเดโชไปนะครับในปลายปีที่ผ่านมานะครับเดือนธันวาคมปี66นะครับวันนี้ได้โอกาสนะครับโฟกัสได้โอกาสกลับมาชิงแชมป์เข็มขัดเส้นเดิมที่ตัวเองเคยครองอยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับและก็ที่สำคัญนะครับเคยขึ้นรายการเอาไว้เมื่อ4กุมภาพันธ์ปี67ต้นปีต้น2ประมาณ เดือนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเป็นการชิงแชมป์ด้วยนะครับชิงแชมป์เข็มขัดเส้นนี้ด้วยนะครับแต่ว่าทางด้านโฟกัสวันนั้นป่วยไม่ได้ชกนะครับแจ้งถอนไปนะครับก็คู่แล้วไม่แคล้วกันนะครับวันนี้24มีนาคมปี66ก็มีรายการขึ้นชกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนั้นที่ชกกันป้องกันแชมป์3ธันวาคมปี66ปลายปีที่ผ่านมานะครับต้นๆทางด้านฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนะครับโฟกัสนะครับที่เป็นแชมป์อยู่ณขณะนั้นนะครับต้นๆตีนซ้ายเร็วแรงนะครับต้นๆนำไปก่อนนะครับนำไปก่อนแต่ว่าไปปลายนะครับแพ้ลูกแข็งแรงเข่าในของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเดโชที่เข่าในดูแล้วเหนียวแน่นมากๆเข่าในทรงแข็งแรงนะครับพลิกแซงชนะทางด้านโฟกัสแล้วก็คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับวันนี้ผมก็ยังเชื่อว่าต้นๆทางด้านโฟกัสแอสสันป่าตองนะครับน่าจะใช้จังหวะหลักเหลี่ยมมวยนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายดูออกได้รวดเร็วกว่าวงนอกทำได้ดีกว่าแน่นอนต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนเหมือนไฟที่ผ่านมานะครับทางด้านฝ่าย ทางด้านเดโชจะพลิกกลับมาแซงเอาชนะก็ต้องลุ้นกันไปปลายนะครับเพราะว่าเป็นประเภทมวยเข่าในทรงแข็งแรงเหนียวแน่นนะครับแต่ว่าต้นๆเชื่อว่าโฟกัสออกนำไปก่อนแน่นอนนะครับก็ต้องดูบรรยากาศด้วยนะครับกรรมการตัวบนนะครับถ้าทางด้านโฟกัสออกนำไปก่อนนะครับแล้วก็เดโชประกบตีได้นะครับถ้ากรรมการปล่อยให้ตีนะครับก็น่าจะ ออกตัวแต่งตัวบังทุนกันเลยนะครับเพราะว่าถ้ากรรมการปล่อยตีนี่จะเป็นผลดีกับมวยเข่าอย่างเดโชปอบริลักษ์นะครับก็มีโอกาสที่จะพลิกแซงได้แน่นอนถ้ากรรมการตัวบนปล่อยตีนะครับแต่ถ้ากรรมการตัวบนแยกเร็วนะครับเดโชประกบตีเมื่อใดกรรมการแยกเร็วนะครับก็น่าจะเป็น ผลดีกับนักมวยจังหวะฝีมืออย่างโฟกัสนะครับถ้าประกบแล้วกรรมการแยกเร็วนะครับก็จะทำให้มวยเข่าไม่ได้ตีนะครับฉะนั้นมวยจังหวะฝีมือก็น่าจะดูได้เปรียบนะครับฉะนั้นก็ต้องดูกระแสบรรยากาศบนเวทีประกอบด้วยนะครับโดยเฉพาะกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับต้นๆก็ยังเชื่อว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนำไปก่อนนะครับและที่สำคัญไฟนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่พีเคแสนชัยด้วยนะครับดูว่าวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับที่ทางค่ายนำมาใช้ในการฝึกซ้อมนักมวยนะครับน่าจะช่วยได้เยอะนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโฟกัสแอสสันป่าตองนะครับต้นๆนำไปก่อนนะครับปลายๆน่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวได้ไม่ยากนะครับถ้ามีราคาก็แนะนำให้บังทุนด้วยนะครับแต่ว่าต้นๆเชื่อว่ายังออกนำไปก่อนนะครับและถ้าประคองตัวดีๆนะครับมีแก้มีกันครับไม่ปะทะวงในมากนะครับประคองเกมไปเรื่อยๆวันนี้ผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโฟกัสแอสสันป่าตองน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเดโชปอบริลักษ์ไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดเส้นเดิมที่คนที่ทางด้านโฟกัสเคย เป็นเจ้าของอยู่มาคาดเอวเป็นครั้งที่ 2 ได้สำเร็จนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโฟกัสแอสสันป่าตองครับมาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีนะครับต้องบอกว่าคู่นี้เป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าชอบไปที่นิติกรนะครับเนื่องจากว่าได้ใหญ่ได้ยาวกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆก็น่าจะดูใหญ่หนักกว่าด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนิติกรสวนน้ำทานคีรีคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับใหญ่ยาวกว่าน้ำหนักปล่อยๆดูหนักกว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงก็มาก่อนด้วยนะครับต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนถ้ามีราคาก็แนะนำให้บังทุนด้วยเพราะว่าไปปลายไม่ค่อยมั่นคงนะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดาคู่ที่3นะครับรองคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสิทธินายกทวิปตพลครับต้นอาวุธทางด้านฝ่ายแดงหนักแรงนะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหลักเหลี่ยมมวยกระดูกมวยดูได้เปรียบครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับและคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโฟกัสเอสสันป่าตองนะครับจังหวะฝีไม้ลายมือหลักเหลี่ยมมวยดีนะครับต้นๆนำไปก่อนเหมือนเช่นเคยนะครับต้นๆนำไปก่อน น่าจะมีราคาให้บางทุนได้ไม่ยากครับและถ้ามีราคาแนะนำให้บางทุนด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงประเภทเข่าในเหนียวมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาแซงเอาชนะได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าต้นๆเชื่อว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะออกนำไปก่อนนะครับและวันนี้น่าจะมีทีมงาน PK แสนชัยนะครับของเสี่ยแขกครับดันราคาเต็มมุมนะครับฉะนั้นบรรยากาศไม่เป็นรองแน่นอนนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโฟกัสแอสซันปาตองครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ